ขอบคุณครับสำหรับผู้ผู้ติดตามร้อยคนนะครับ ผม ก็รู้สึกยินดีมาก ที่มีผู้ติดตามเพิ่ม มาถึงร้อยคนได้ ต่อไปตั้งเป้าไว้ว่า หนึ่งพัน คือถึง หนึ่งพัน เมื่อไหร่ อ่า จะให้ผมทำอะไร คลิปแบบไหน คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ส่วน สำหรับผู้ติดตามที่ร้อยคนตอนนี้ ผมขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก โห ผม คือผมหยุดไป ผมทำตั้งแต่หนึ่งปีแล้ว ตอนนั้นปีที่แล้วผมก็ไม่ได้จริงจัง ทำแล้วก็หยุด ผมก็มาเริ่มจริงจังปีที่สอง มันก็เลยแบบมันหายไปชั่วขณะนึง แล้วทีนี้มาเริ่มจริงจังตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแล้วเราเราไม่ได้แบบ เน้นเพื่อสร้างรายได้ แต่เราทำเพื่อ แบบเราสนุกอะเราสนุกกับมันไอ้แล้วเพลงที่ผมทำอะ ก็คือผม ชอบเพลง นั้น จริงๆ ผมชอบอันไหนผมก็อยากให้คนดูชอบด้วยกับผมนั่นเองนะครับ หรือคนดูอาจจะไม่ชอบอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆนะครับ อยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ต่อไปนี้ผมว่าจะทำคอมอ่าคลิปแบบ อ่า แบบอื่นบ้าง แนวอื่นอย่างเช่น อาจจะเป็น อะไรสักอย่าง อันนี้ต้องคอยติดตามดูนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับ